พี่อยากเป็นนายกอะต้องการเล่นงานน้องอะ
ขอให้ถอนคำพูดคำว่าพี่อยากเป็นนายกครับ
ฆ่าทิ้งผมก็ไม่ถอนเพราะมันเป็นความจริง
ท่านประธานเนี่ย
ให้เจ้าตัวมาตอบดีกว่านะนายกไม่เก่งก็ไม่อยากได้นายกไม่รู้ไม่รู้กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอาเว้ยกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพคราวที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คราวนั้นจะมีการยึดอำนาจกันในสภา
ท่านท่าน
ถ้าการครั้งนั้นทำสำเร็จนะครับ ก็ไม่พ้นนะครับ บิ๊กตู่ก็จะต้องถูก หักดิบ
เพราะว่า
ในสภาแห่งนี้
วันที่สาม
บิ๊กป้อมจะมาเป็นนายกแทนเพราะมีการจับมือกับขั้วฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้ว
ไม่งั้นผมไปเลยนะครับ
แต่มันทำไม่สำเร็จแน่จริงแฉมาสิครับว่ามันไม่ใช่
แต่เดี๋ยวผมจะเช็ค
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดมิดได้ยังไง
ของเขาเหลือ
ยอมรับเสียเถอะหน้า
ใกล้จะจบแล้ว
ก็พวกคุณแตกแยกกันนะต้องการชิงอำนาจกันนะพี่อยากเป็นนายกอะต้องการเล่นงานน้องอะ
ไปก็ ศรัณย์วุฒิวิสา
มันก็ต้องเกิดปัญหาแล้วก็มาโทษฝ่ายค้านว่าไม่ให้ความร่วมมือ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ครับ
ขออนุญาตครับผมพันตำรวจโทธนภัทรกิติวงศาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตหนึ่งครับ ขออนุญาตท่านขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปราย ตามข้อหกสิบเก้านะครับ ท่านประธานครับ ขอให้ถอนคำพูดคำว่าพี่อยากเป็นนายกครับ ขอให้ถอนคำพูดตรงนี้เลยนะครับเพราะว่า เกิดความเสียหายนะครับเกิดความเสียหายพี่น้องประชาชนฟังแล้วเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้เกิดความเสียหาย อย่างใหญ่หลวงนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ท่านเอ่ยชื่อมาทั้งสองชื่อครับ ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ ขอให้ถอนคำพูดคำว่าพี่อยากเป็นนายกครับ
ฆ่าทิ้งผมก็ไม่ถอน เพราะมันเป็นความจริง
ท่านประธาน
ให้เจ้าตัวมาตอบดีกว่านะ
ครับท่านประธานครับท่านประธานใช้วิจารณญาณข้อข้าวด้วยครับขอบคุณครับ
เอ่อ
อย่าไปกดดันประธานเลยสงสารประธาน
ท่านจะให้ถอน คำอภิปรายช่วงไหนครับเผอิญ ผมดูเอกสารยังไม่ได้ฟัง
ครับ ท่านผู้ขออนุญาตครับท่านผู้อภิปรายครับผมธนภัทรกิติวงศาครับ ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายว่า เมื่อคราวที่แล้วที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น มีการ พี่หักเหลี่ยมน้อง นะครับเพื่อว่าพี่เนี่ยต้องการที่จะเป็นนายกเองครับขอให้ถอนคำพูดว่าพี่ อยากเป็นนายกครับ
เชิญต่อครับไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวท่าน มาชี้แจงเองนะครับ
ครับด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณในความยุติธรรมของท่านประธานนะฮะ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย คนที่พูดสิครับมันต้องกล้าหาญ
ต่อต่อต่อครับต่อครับเสียเวลาครับต่อ
มันถึงจะ กราบท่านประธานต่อเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา ล่าสุดนี้ครับให้ลูกน้องแยกพรรคออกไป นะเตรียมผสมพันธุ์กันนะฮะ กลายเป็นว่าพรรคของเผด็จการเนี่ย นะจะผสมพันธุ์กับพรรคขั้วตรงข้าม ประชาชนจะสับสนใหญ่เลยนะครับว่าวันนี้ ระหว่างประชาธิปไตยคุณธรรมกับฝ่ายเผด็จการอำมหิต มันกลายเป็นผสมกันมั่วไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใคร การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพี่น้องเอ๋ยดูให้ดี ประชาธิปไตยของปลอมก็มี ไปจับมือกับเผด็จการเรียบร้อยแล้ว นี่คือความจริงประเทศไทยศรัณย์วุฒิแฉให้วันนี้ไม่เชื่อไม่เป็นไรนักเลงเขาบอกว่าอย่าลบหลู่ติดตามดูต่อไป นะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า วันนี้นะครับ การแยกพรรคเล็กออกไปเนี่ย ถ้าไม่จริงเดี๋ยวให้เจ้าตัวมาตอบ เตรียมผสมพันธุ์กับพรรคใหญ่อีกขั้วหนึ่ง
ท่านท่านประธานครับ
ถ้าหลังเลือกตั้งชนะมาเนี่ยเขาจะเอาพี่ใหญ่เป็นนายก นี่คือสิ่งที่เขาเตรียมแผนไว้ แต่ผมไม่อยากให้คนไทยสับสน
ท่านท่านประธานครับ
แล้วเลือกผิดคน
ขออนุญาต
มีใครประท้วงเชิญเลยครับ
ขออนุญาตทักท้วงหน่อยครับ
ครับเชิญ
เพราะผมเห็นว่า
<coughs> ครับ
ที่ผู้อภิปรายไม่ได้เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินอะไรเลยครับ
ครับ
ขอท่านได้ควบคุมด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับ ศรัณย์วุฒิครับ <coughs> สำหรับประเด็นนี้ไกลไปหน่อยนะครับ <coughs> ประเด็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนี่ได้แต่ว่า ใครอยากเป็นอะไรนี่จะไกลไปหน่อยครับ เชิญต่อครับ
ก็เคารพท่านประธานนะครับเอาละครับ ผมก็คิดว่า ผมอยากจะสรุปแล้วถ้าไม่ประท้วงเนี่ยมันจบไปแล้ว เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมเท้าความเรื่องการควบรวมโทรคมนาคม เจ้าสัวรายนี้ใหญ่จริงๆแล้วก็แฉผังว่ามีบิ๊กป้อม แล้วก็มีน้องชาย นะอยู่เบื้องหลัง เมื่อกี้สื่อมวลชนซูมผังไปเรียบร้อยแล้ว และผมกับอาจารย์เรืองไกรจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ที่เจ็บปวดก็คือหน่วยงานภาครัฐสี่หน่วยงาน ถือหุ้นอยู่ในนั้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยอมเขาได้ยังไง เพราะมันควบรวมเกินไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ยอดซื้อขายก็เกินพันล้านมันผิดกฎหมายเต็มๆและยังยอม ปล่อยให้ควบรวมไปได้ โดยไม่มีการทักท้วงเลย ถ้าไม่มีคนเส้นใหญ่ไม่มีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังเขาจะกล้าทำไหมเจ้าสัวรายนี้ ผมก็ฝากไปถึงคนไทยทั้งแผ่นดิน ว่าสิ่งเหล่านี้ท่านรับได้เหรอ ต่อไปโทรศัพท์ก็จะเหลืออยู่แค่สองเจ้า เขาจะบวกราคาเท่าไหร่ท่านก็ต้องยอม เพราะจะมีการแข่งขันน้อยมาก และรัฐจะเสียหายประชาชนประเทศชาติจะเสียหายแต่เจ้าสัวจะรวย รวยรวย ผมจึงฝากหน่วยงานภาครัฐนะครับว่าอย่ายอมกสทชวันนี้มันเอียงกระเท่เล่ เป็นคนของใครไปสอบดู ไปสอบดู ไอ้งาบงบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านก็ดูเป็นคนของใครกำลังอยู่เบื้องหลัง ประเทศไทยบอบช้ำอย่างนี้ เงินก็ไม่ค่อยมีคลังก็ถังแตกคนก็จนทั้งแผ่นดิน ไอ้นี่ยังมางาบค่าโง่บัดซบ ผมเรียกว่าค่าโง่บัดซบเลย นะฮะ
ท่านประธานครับ
ครับ
ผมประท้วงตามข้อหกสิบเก้าครับผมสายันยุติธรรมนครศรีธรรมราชครับ การอภิปรายในสภาต้องใช้วาจาสุภาพครับผมอยากให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านนี้ครับถอนคำว่าโง่บัดซบออกจากที่ประชุมแห่งนี้ครับ คนดูทั้งประเทศนะครับไม่ได้เนี่ย ท่านประธานวินิจฉัยเลยครับว่าคำว่าบัดซบนี่สมควรพูดในสภาแห่งนี้หรือไม่
ครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ที่จริงก็เป็นคำไม่สุภาพนะครับ แต่ว่าจะถอนก็ได้ไม่ถอนก็ได้ครับไม่เป็นไร
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ประท้วงจนเวลาเนี่ยมันยืดเยื้อผมไม่ยอมนะครับอย่ามาตัดผม แล้วก็เป็นการทำลายในการอภิปราย สิ่งที่ผมกำลังบอกกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินว่าเจ้าสัวรายนี้ ผูกขาดตั้งแต่การสัตว์เลี้ยง หมูแพงอะไรแพงอยู่เบื้องหลังหมดอาหารสัตว์แพง นะของเจ้าสัวแพงทุกอย่างแต่สินค้าเกษตรราคาถูกรัฐบาลทำอะไรได้ไหม เพราะว่ามีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังคอยคุม ผมฝากนายกนะครับต้องไม่ไม่ต้องไปเกรงใจหน้าอินหน้าพรหม และเรื่องสนทชนะน้ำแห่งชาติ ผมอยากจะเห็นเป็นน้ำแห่งชาติจริงๆอยากเอางบกลางมาทำน้ำจริงๆไม่ใช่ให้พี่ใหญ่บิ๊กป้อมมาทำแบบนี้ แล้วจัดโครงสร้างคนเอาไป พูดง่ายๆว่าไปงาบงบกลาง เขาใช้เฉพาะฉุกเฉินนี่ไปซื้อคลุพันธ์มันฉุกเฉินที่ไหน ถ้าท่านนายกยังปล่อยท่านจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ผมจะตามจี้ถึงที่สุดเลยและผมจะไม่ยอมให้เอางบกลางไปผลาญกันแบบนี้ ผมแฉโครงสร้างแล้วนะครับท่านนายกไปดู ผมอยากให้ท่านนายกเอาหน่วยงานนี้กลับมาดูแลเองได้ไหม คนไทยทั้งแผ่นดินเขาอยากเห็นน้ำแห่งชาติเกิดประโยชน์ใช้งบกลางเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วม ตั้งแต่ตั้งคณะกรรมการไปเนี่ยท่านนายกทราบไหม หกเดือนเจ็ดเดือนนะไม่เคยมีประชุมเลย น้ำท่วมโคราชน้ำท่วมภาคกลาง ตอนนี้นาปรังทำเกินมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุไปกี่ล้านไร่ ท่านต้องเตรียมเงินเยียวยานะครับเพราะคณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้ทำงานเลยจ้องแต่งาบอย่างเดียว ท่านไม่ต้องเชื่อผมนายกไปดูเองเลยแต่ถ้านายกไม่ดูนะครับผมจะเอานายกหนึ่งห้าเจ็ดนะผมไม่ยอมนะ แปลว่าท่านกลัวบิ๊กป้อม ผมย้ำเลยนะครับ กราบเรียนท่านประธานครับ ผมจะสรุปสุดท้ายเลยนะครับ มีบางคนนี่นะฮะเป็นฝ่ายเผด็จการแต่กำลังจะแปลงร่าง นะเป็นเทพบุตร การเลือกตั้งครั้งต่อไปก็จะมีการผสมพันธุ์กับพรรคฝ่ายตรงข้าม หวังว่าจะกลับมาเป็นนายก สิ่งที่ผมรับไม่ได้คือสงสารประเทศไทย วงจรอุบาทก็ยังอยู่อย่างนี้ ความเหลื่อมล้ำก็ยังเกิดขึ้น เจ้าสัวก็ยังเอื้อกันสุดๆคนไทยก็ยังจนต่อเนื่องและจนจนตาย นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปของประเทศไทย ผมจะต่อสู้ที่สุดไม่ให้คนเหล่านี้เข้ามามีอำนาจในประเทศมันพอแล้วมันจบแล้ว นะครับและวันนี้ คนไทยเขาบอกว่า ท่านนายกประยุทธ์ขออนุญาตนะฝากท่านประธานไปถึงท่านนายก คนเขาบอกว่าท่านเนี่ยเป็นนายกที่ไม่เก่ง ผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงท่านเยอะนะพูดแบบสุภาพว่าเขาหาว่าท่านไม่เก่ง แต่จริงๆผมรู้ว่าท่านไม่ใช่หรอก ท่านซ่อนอะไรไว้เยอะแยะท่านไม่ใช่คนไม่เก่งนะ เขาเรียกว่าสิงซ่อนเล็บ เขาบอกว่านายกไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง แต่วันนี้คนไทยกำลังจะได้นายกคนใหม่ ที่มูมามที่สุด นะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จทุกอย่าง นะเอื้อเจ้าสัวสุดๆนอกจากไม่เก่งแล้วใครถามอะไรก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ คนไทยเขาฝากผมมาบอกว่านายกไม่เก่งก็ไม่อยากได้ นายกไม่รู้ไม่รู้กูไม่เอา กูไม่เอากูไม่เอาเว้ย ขอบคุณครับ
อืมถ้อยถ้อยคำไม่สุภาพนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขอให้ถอนนะครับ